ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายนะครับ จังหวัดระยองนะครับ มาส่ง เป็ดสาว CP Super นะครับ ตรงนี้เป็น ทางเข้า เล้าเป็ดนะครับ ทางเข้าเล้าเป็ด ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะต่อ เป็นระเบียงน้ำออกมาตรงนี้เป็นที่กินน้ำนะครับ ยังไม่เรียบร้อย ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้เป็นเป็ดสาวที่เรามาลงเมื่อกี้นะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นคอก สำหรับ ให้ไข่นะครับ กลางคืนก็จะ ให้เข้าไปนอนข้างในนะครับ ก็จะปูรองพื้นด้วย เป็นฟางนะครับ ข้างในเป็นฟาง นะครับ ช่วงกลางวันก็ให้เอามาอยู่ข้างนอกนะครับ พื้นที่อาจจะยัง ดูคับแคบไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทาง พี่ชัยณรงค์ขยายคอกให้กว้างขึ้นนะครับ เพื่อจะให้อยู่ได้อย่างสบาย นะครับ ก็สำหรับที่ระยองก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ